สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TripsChat เที่ยวมาหาคุย พาเที่ยวพาคุยกับคลิปนี้ที่ Hot Water Beach Waikato New Zealand ค่ะ คือนัดกับแฟนเช่ารถขับเที่ยวที่ New Zealand นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้มากับบริษัททัวร์แล้วเนี่ย เช่ารถขับสะดวกที่สุดค่ะ เพราะว่าการเดินทางของสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละส่วนเนี่ยค่อนข้างห่างไกลกันมาก เพราะฉะนั้นขับรถเที่ยวเองสะดวกกว่าค่ะ เอาตามตารางเวลาของตัวเองเลยตามความสะดวกเลยนะคะ แล้วก็ขับรถทางซ้ายเหมือนบ้านเราด้วยก็น่าจะง่ายค่ะ แต่จริงๆขับทางขวาก็ง่ายแหละ ถ้าขับเกียร์ออโต้นะคะ เพราะว่าถ้าขับเกียร์กระปุกคือเปลี่ยนเกียร์ไม่ทันค่ะ รถดับกลางสี่แยก นัดนะนัดเป็นค่ะ เราลงเครื่องกันที่สนามบินโอ๊กแลนด์นะคะ ประมาณราวๆตี 4:30นิดๆประมาณนี้ก็รอรับรถเสร็จอะไรเสร็จ มีขับออกมาจากสนามบินเสร็จก็จอดนอนนิดนึงรอแสงพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ เพราะว่ามืดมากมืดไม่รู้จะไปทางไหนยังไงก็รอฟ้าสางๆมีเริ่มอ่านป้ายออกอะไรเงี้ยก็เริ่มเดินทางกันจ้ะโดย จุดหมายปลายทางของเราจะไปที่หมู่บ้านทรายร้อนที่ไวคาโต ปลายทางอยู่ที่ Top 10 Holiday Park จ้ะ ซึ่ง Hot Water Beach อยู่ไม่ไกลจากหาดไฮเออีกนะคะ ที่มีชื่อเสียงเป็นท่าเรือเอาไว้พานักท่องเที่ยวไปขึ้นชมเกาะ Whale Cave นะคะ ที่มีชื่อเสียงแล้วก็คือมันต้องนั่งเรือชมอะค่ะ พวก Gemstone Bay อย่างเงี้ย ไปดู White Cathedral Cove อย่างเงี้ย แล้วก็ไปดูพวก point เขาเรียกว่าอะไรอะแหลมเนาะไปเที่ยวไปดูแหลมอะไรเงี้ย แต่ว่าคือต้องนั่งเรือเที่ยวประมาณนี้นะคะ ซึ่งก่อนจะเดินทางขึ้นเขาเพื่อไปหาด Hot Water Beach นะคะ เราก็แวะทานข้าวที่เมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งชื่อเทมนะคะ คือมันเช้ามากและยังไม่มีร้านใด ๆ เปิดเลย ไม่มีร้านอาหารร้านคาเฟ่อะไรเปิดเลย เราก็เดินเที่ยวรอบเมืองรอๆไปสักพัก มาเจอร้านกาแฟเล็กๆ เปิดโอ้ดีใจมากจ้า ได้เข้าห้องน้ำแล้ว เย้ คือไม่ใช่อะไรนะ ไม่ได้หิวนะคะปวดฉี่จ้า <laughs> ก็เลยอ่ะกินข้าวกินกาแฟอะไรเสร็จเรียบร้อย นั่งรอแป๊บหนึ่งเพื่อให้ร้านค้าเขาเปิด เพราะว่าต้องซื้อของกินไปทำกับข้าว เพราะว่าเราเช่าบ้านฮอบบิทไว้ เดี๋ยวไปดูบ้านฮอบบิทกัน ใช้เวลาขับรถราวๆ2 ชั่วโมงครึ่งนิดๆนะคะ ที่มันครึ่งเนี่ยเพราะว่าทางค่อนข้างคดเคี้ยวมากจำได้ว่าเมารถอย่างหนักมาก ช็อกโกแลตยาดมมิอาจช่วยได้แม่เจ้า และแล้วเราก็มาถึงที่พักชื่อ Top 10 Holiday Park เราถือว่าโชคดีที่จองบ้านฮอบบิทได้นะคะ เพราะว่าเขามีเพียงแค่ 6 หลังเท่านั้น เป็น 6 หลังที่เป็น en suite นะ ก็คือมีห้องน้ำห้องอาบน้ำในตัวสำหรับ 2 คนนะคะ มันจะมีแบบเป็น Family ด้วย แต่เรา ก็จะอีกราคาหนึ่ง ซึ่งเรามากันแค่ 2 คนเราก็อยากได้บ้านหลังเล็กเนาะ เป็น Holiday Park ที่ใหญ่พอสมควรนะคะ ใหญ่มากถือว่าใหญ่มาก คือมีครบเลย มีลานกางเต็นท์ มี glamping คือ glamping นี่ก็คือเขากางเต็นท์ไว้ให้เราแล้ว เราแค่ไปเช่าเต็นท์นอนประมาณนั้นนะคะ มีแบบเป็นโมเทลแล้วก็มีแบบเป็น cabin ด้วยนะคะ ก็คือเป็นห้องพักคล้ายๆฮอบบิทแต่ว่าเป็นหลังอะค่ะ บ้าน flat roof ประมาณนั้น แล้วก็มีอพาร์ตเมนต์ให้เช่า มีลานจอดรถของ motorhome คือสามารถพลัก ต่อสายไฟได้อะไรได้ประมาณนี้ค่ะ motorhome ก็คือรถบ้านเนาะ แล้วก็ห้องนอนรวมที่มาเป็นแบบหมู่คณะด้วยนะคะ แล้วในหมู่บ้าน holiday ก็จะมีพวกร้านขายของชำ มีสระว่ายน้ำด้วย มีร้านเช่า พวก surfboard bodyboard มีพลั่วนะคะ แล้วก็มีห้องครัวรวม ห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำรวม ห้องน้ำรวมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่มากางเต็นท์นอนหรือมาเป็นเช่าห้องนอนใหญ่ ห้องนอนรวมเอาไว้ใช้เนาะ พอเราเก็บของเก็บอะไรเสร็จนะคะ ก็ออกเดินสำรวจรอบๆบริเวณ Holiday Park นิดนึงเนาะ เพราะว่าดูซิมันใหญ่ขนาดไหนอะไรประมาณนี้ก็คือ nosy แหละไปดูว่า cabin อื่นๆ บ้านพักอื่นๆ เป็นแบบไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ หลังที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ คือบ้านน้อยของเราฮอบบิทน้อยจ้า คือตอนที่จองอ่ะก็บอกสาไปว่าต้องเอาสไตล์นี้เท่านั้นนะ คือเอาไม่เอา cabin ไม่เอาเป็นโมเทล คืออยากนอนฮอบบิทดูว่ามันเป็นยังไง ก็พอได้มาก็ ดีต่อใจค่ะ น่ารักตะมุตะมิ เครื่องในก็คือ เป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นห้องเขาเรียกว่าเป็นสตูดิโอเนาะ ก็คือมีเตียงนอน มีห้องรับแขก ห้องครัวเล็กๆ ซิงค์เล็กๆ แล้วก็ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำอยู่ในตัวภายในห้องห้องเดียว แต่ว่าจัดเป็นสัดเป็นส่วน คือดีงามอะค่ะ น่ารักดีค่ะ ซึ่งที่นิวซีแลนด์ก็ขึ้นชื่อลือชาเรื่อง Tiny House เนาะเขาจะมีโปรแกรม ทีวีเรียก Tiny House ก็คือใครสร้างบ้านแบบหลังเล็กๆ กระทัดรัดน่าอยู่แบบประมาณนี้ คือถ้าไปสร้างที่เมืองไทยก็น่ารักดีเนาะ น่าลองสร้างดูค่ะ ทีนี้ขอพูดเรื่องหาดทรายบ้างนะคะ ชื่อมันจริงๆก็คือ Hot Water Beach นะคะ ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณหาดทรายร้อนประมาณนี้นะคะ คือเป็นที่ขึ้นชื่อแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อย่างมาก เพราะว่า ถึงแม้จะมีหาดทรายอีกฝั่งหนึ่งก็คือฮาเฮอิ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นหาดทรายร้อนเหมือนหาด Hot Water Beach ที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าหาดเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ยืนหนึ่งเรื่องแช่น้ำร้อนเลยจ้า คือถ้าใครมาก็ต้องคำนวณเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีโอกาสนอนแช่น้ำ แค่ช่วงน้ำทะเลลดเท่านั้นนะคะ อาจจะประมาณแค่ 2 ชั่วโมงนิดๆ ถ้าได้นานกว่านั้นก็ถือว่าโชคดีไปค่ะ ง่ายๆเลยเราก็จัดแจงเช่าพลั่วขุดจาก Holiday Park ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วพอช่วงน้ำลดนะ เราก็ได้เวลาลงมือขุดจนรู้สึกได้ถึงน้ำร้อนที่เริ่มผุดออกมา อุณหภูมิเขาว่ากันว่าอยู่ประมาณราวๆ 64 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งกำลังอุ่นสบายเลยค่ะ สามีอีฉันก็ขุดสระเลยค่ะ ไม่ใช่ขุดแค่แบบเป็นพอนั่งนะ ขุดสระว่ายเลยค่ะ เพราะเกรงว่าภรรยาอาจจะลอยน้ำไม่ได้ เห็นเราตัวเล็กแหละ นางคงเอ็นดูขุดให้นอนแช่เลยจ้า คือสนุกมากค่ะทริปนี้สนุกจริงๆ แปลกแตกต่างมาก ได้ทำอะไรที่ไม่เคยได้ทำ ไม่เคยเห็น ไม่เคยมีประมาณนี้ ความรู้สึกมันบอกไม่ได้อะค่ะ มันตื่นเต้นและคนสนุกอะไรประมาณนั้นนะคะ ทิปที่ให้นะคะสำคัญเลยก็คือในการหาที่ขุดเพื่อให้ได้น้ำอุ่น คือหาดทรายต้องอยู่ไม่ห่างจากน้ำทะเลมาก คือต้องให้น้ำลดจริงๆอะค่ะ คือมีบางคนนะตั้งหน้าตั้งตาขุดซะลึกเลย แล้วก็นั่งรอตาน้ำผุดด้วยนะ ถามว่ามีน้ำไหม มีแต่แค่ท่วมตาตุ่มแม่ ไปขุดที่อื่นไหมจ้า อะไรเงี้ย มานั่งรอทำไม คือถ้ามันจะมีน้ำอะตาน้ำมันก็ออกมาตั้งแต่ขุดแรกๆแล้วล่ะ มันไม่ค่อยซึม ถ้ามันซึมช้าขนาดนั้น ก็ไม่ต้องรอไหมอะ ตลกดีค่ะ คือไม่ใช่จะขุดตรงไหนก็เจอนะคะ เจออะเจอ แต่น้ำอุ่นไหมอีกเรื่องจ้า รู้สึกว่าเราเองก็ขุดประมาณ 2-3 หลุมได้ คือประมาณว่าเจอละ อุ่นๆ แต่เอ๊ะ พอนั่งแช่ๆนานๆไป เอ๊ะ ทำไมน้ำเริ่มเย็นอะไรประมาณนี้ ก็เลยต้องเปลี่ยนทำเลหาขุดที่ใหม่ไป พอจับจุดได้ว่ามันต้องขุดใกล้ตรงกับน้ำทะเลนิดนึง รอให้น้ำลดนิดนึง มันถึงจะอุ่นอยู่ตลอดเวลา คืออารมณ์ประมาณเปิดน้ำร้อนจากก๊อกเพิ่มอะไรอารมณ์นั้นเลย คือใช้พวกขุดนิดนึง ตักทรายออกก็น้ำก็เริ่มร้อนแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ยังคุยกับคุณสาอยู่เลยนะคะ ว่าอย่าขุดลึกนะ เดี๋ยวเจอตาภูเขาไฟ เดี๋ยวลาวาทะลักออกมา นางขำใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าตามความเป็นจริงแล้วก็คือเราอยู่ใกล้ตรงส่วนภูเขาไฟจริงๆ มีลาวาอยู่ใต้พื้นจริงๆ มันเลยทำให้น้ำทะเลตรงส่วนเนี้ย น้ำผุดออกมาจากทรายตรงเนี้ย ทำให้มันร้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นดิฉันก็ไม่ได้พูดเกินความจริงไปสักเท่าไหร่นะคะ ไอ้เรื่องลาวาทะลักเนี่ยค่ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปในตัวที่เราสามารถจองที่พักได้ใกล้หาดขนาดนี้นะคะ ก็เดินไม่ไกล เดินแป๊บเดียวเราก็มาถึงหาดแล้ว สามารถเลือกทำเลดีๆได้ก่อนใครอะไรเงี้ย หรือแม้แต่พอเปลี่ยนคือขุดแล้วไม่ได้ที่เราเปลี่ยนก็ยังพอมีที่อยู่อะไรเงี้ย พอสายๆมาขุดไม่เจอที่อุ่นอ่ะ คือสักพัก ก็มีคนมาจอยเรามีวัยรุ่น 4-5 คนคือเดินลงมาเลยนะคะเดินลงมาในสระโดยที่ไม่พูดอะไรเลย ไม่ได้ขอไม่ได้ถามอะไรเลย ไม่แม้แต่จะมองหน้าเราด้วยซ้ำไปเดินมาแล้วก็คุยกันเองต่อไปเรื่อยๆ คือว่าหลุมใหญ่ๆ แคบไปเลยจ้า อะไรของพวกแกยุ่งอะไรกับฉันนึกในใจ เอาจริงๆนะคะ คือไม่ได้ขี้เหนียวนะ แต่นึกถึงโดยมารยาทแล้วก็คือต้องถามก่อนไหมว่าเออ you mind ไหมถ้า I จะ join you อะไรเงี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแต่ไม่เลยเขาไม่ได้พูดอะไรเลย จนสาต้องพูดว่าเออทำไมพวก you ไม่ขอยืมพลั่วฉันแล้วไปขุดหลุมนั่งแช่กันเอง ถ้าไม่มีพลั่ว I ไม่ mind เลยนะ ถ้าจะยืม แต่ you อยู่ๆก็เข้ามาจอยเราอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเขาก็บอกไม่เด็กมันก็ไม่อะไรเลยนะ เด็กมันก็ไม่ได้ขอโทษไม่อะไรเลย มันพูดอยู่คำเดียวว่าโอ้ไม่รู้นึกว่าสระมันมีอยู่แล้วอ้าวบ้าเหรอสระที่ไหนจะมีอยู่แล้วน้ำขึ้นมามันก็หายไหมอะทรายอะ ไปเรียนโรงเรียนจบจากไหนเนี่ยมึงเรียนอยู่หรือเปล่าคิดในใจเออพวกแก บ้าไปแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ลุกหนีนะคะ เราพูดถึงขนาดนั้นแล้ว ไอ้ลุกหนีอ่ะสองคนผัวเมียค่ะ ต้องลุกหนีสละสระให้เด็กมันไป แม่เจ้าเด็กสมัยนี้ เออนะก็ถือว่าค่าช่วยค่าพลั่ว save ค่าพลั่วช่วยค่า holiday น้องเด็กๆไปซะนะ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ป้ายปักบอกเตือนไว้เลยก็คือว่าถ้าจะลงเล่นน้ำเนี่ยห้ามลงไปเกิน 50 เมตร เพราะว่าบริเวณ Hot water beach ตรงนี้มันเกิดคลื่นทะเลดูด หรือว่าคลื่นน้ำวนอยู่เป็นประจำ ถ้าจะเล่นน้ำว่ายน้ำเล่น bodyboard surfboard หรืออะไรก็ตาม ให้ไปเล่นน้ำตรงบริเวณระหว่างเสาที่มีlifeguard อยู่ประจำเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดบ่อยครั้งมาก ก็ระวังกันนิดนึงนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่อ่านป้ายคำเตือน ศึกษาสถานที่ให้ดี เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง หากมีข้อเสนอแนะติชมอันใดก็ใส่คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วจะนำไปปรับปรุงแก้ไขค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง TripsChat เที่ยวมาหาคุยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสับตะไคร้ใบมะกรูดให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งรัวๆ กดปุ่มไลค์ให้ลุกเป็นไฟ และกดปุ่มแชร์ให้แหน่อีแม่เอ้ย แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ